เก้า พฤติกรรมที่บอกว่าคุณกำลังเป็นโรคซึมเศร้า มาตรวจสอบกันหน่อยครับว่าเราใกล้จะเป็นโรคซึมเศร้าแล้วหรือยัง วันนี้ผมมีเก้าสัญญาณจะมาให้เพื่อนตรวจสุขภาพกันแบบง่ายๆ จะได้รีบไปหาหมอด่วนครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับพีทพิรวัตรจากเพจลืมป่วยครับ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าเหตุผลที่ทำให้คนไทยกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เสียชีวิตก่อนวัยอันควร สาเหตุส่วนหนึ่งมาจากโรคซึมเศร้า โดยศูนย์โรคซึมเศร้าไทยกรมสุขภาพจิตเปิดเผยข้อมูลว่าปัจจุบันมีคนไทยป่วยเป็นโรคซึมเศร้าสูงกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านคน และในจำนวนนี้มีคนเข้าถึงการรักษาเพียงแค่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ซึ่งเหตุผลสำคัญที่ไม่ได้รับการรักษาอาจเป็นเพราะไม่รู้ตัวว่า อาจเป็นเพราะไม่รู้ตัวเองกำลังป่วย ผมจึงอยากให้เพื่อนๆลองเช็คกันดูสักนิดครับว่าเราเป็นกลุ่มเสี่ยงอยู่หรือเปล่า และเรื่องนี้นะครับผมคิดว่าเป็นประโยชน์กับคนหลายๆคนมากเลยครับ ก่อนที่จะไปฟังนะครับว่าเก้าสัญญาณมีอะไรบ้างนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆทุกคนนะครับที่ฟังคลิปนี้อยู่นะครับ ช่วยกันแชร์ก่อนนะครับผมเพื่อจะได้นะครับกระจายเรื่องนี้นะครับไปให้ทุกคนได้รับรู้ก่อนที่จะเกิดความสูญเสียนะครับผมมหาศาลในอนาคตครับ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับผมว่าเก้าสัญญาณที่บอกว่าเราเป็นโรคซึมเศร้ามีอะไรกันบ้างครับ สัญญาณที่หนึ่ง พฤติกรรมการกินเปลี่ยนไป ถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าตัวเองกินมากขึ้นหรือกินน้อยลง อาจมีผลมาจากโรคซึมเศร้าได้ครับ เพราะอาการซึมเศร้าเชื่อมโยงกับความผิดปกติของการกิน บางคนรู้สึกหิวน้อยลง จนแทบไม่อยากทานอะไร ในขณะที่บางคนอาจจะหยุดกินไม่ได้เลย ทำให้ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงของน้ำหนักที่เพิ่มขึ้น หรือลดลงจนผิดปกติ สัญญาณที่สอง มีปัญหาการนอน ปัญหาการนอนอาจจะเกิดได้สองแบบนะครับ คือเพื่อนๆอาจจะนอนหลับนานกว่าปกติ แต่นอนเท่าไหร่ก็ไม่หายง่วงสักที และยังรู้สึกอยากนอนอยู่อย่างนั้น หรือแบบที่สองคือหลับยากมากขึ้นจากที่เคยเป็นคนหลับง่าย แต่จู่ๆก็นอนไม่หลับขึ้นมา และรู้สึกนอนหลับไม่เต็มอิ่มเหมือนเดิม สัญญาณที่สาม รู้สึกไม่มีแรง อาการซึมเศร้าอาจส่งผลให้เพื่อนๆเหนื่อยง่าย จะทำอะไรก็ช้าลงไปหมด จากที่เคยทำกิจวัตรประจำวันในเรื่องทั่วไปได้อย่างง่ายดาย อยู่ดีก็ทำไม่ได้ รู้สึกว่ายากเกินกว่าที่จัดการได้ ไร้เรี่ยวแรง แม้จะพักผ่อนมากแค่ไหนก็ไม่ช่วยอะไรเลย สัญญาณที่สี่ คิดช้าลงอาการซึมเศร้าส่งผลให้สมองทำงานช้าลงไปด้วยครับ ไม่มีสมาธิยากที่จะโฟกัสกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า และมีปัญหาเรื่องความจำ หากสังเกตว่าเราเริ่มมีปัญหาในการจดจำรายละเอียด และการตัดสินใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ ทุกๆสิ่งดูยากไปเสียหมด ก็ต้องรีบแก้ไขด่วนเลยนะครับ เพราะไม่ใช่แค่ปัญหาโรคซึมเศร้าเท่านั้นนะครับ แต่ยังเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุด้วย สัญญาณที่ห้า เลิกสนใจสิ่งที่เคยสนใจบางคนชอบปลูกต้นไม้ บางคนชอบเล่นกับสัตว์ แต่ถ้าอยู่ดีๆความชอบเหล่านี้หายไป ก็ถึงเวลาต้องเช็คตัวเองกันหน่อยแล้วครับ เพราะแต่ละคนจะมีเรื่องที่ตัวเองสนใจต่างกัน แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนเลิกสนใจในสิ่งที่ตัวเองเคยชอบมากๆ โดยไม่มีเหตุผล อาจเป็นเพราะสารเคมีในสมองมีปัญหาตอนทานยาเพื่อรักษาอาการครับ สัญญาณที่หก เสื่อมสมรรถภาพทางเพศ ปัญหานี้เป็นปัญหาใหญ่ของใครหลายคน และอาจนำมาสู่ปัญหาชีวิตคู่ได้ครับ หากเพื่อนๆเริ่มรู้สึกความต้องการทางเพศลดลงจนถึงขั้นไม่มีเลย สาเหตุอาจเพราะกำลังเป็นโรคซึมเศร้าอยู่ ต้องรีบจัดการก่อนเป็นปัญหาบานปลายนะครับ สัญญาณที่เจ็ด ปวดไมเกรน โรคซึมเศร้ากับการปวดไมเกรนมีความเชื่อมโยงกันอย่างยิ่งครับ การเป็นโรคหนึ่งอาจเพิ่มความเสี่ยงในการป่วยเป็นอีกโรคหนึ่งได้ด้วย มีงานวิจัยหนึ่งบอกว่าคนที่เป็นโรคซึมเศร้ามีแนวโน้มจะเป็นไมเกรนมากกว่าคนอื่นทั่วไปถึงสามเท่า ในขณะที่คนที่เป็นไมเกรนก็มีแนวโน้มที่จะป่วยเป็นโรคซึมเศร้าได้มากถึงห้าเท่าเลยครับ สัญญาณที่แปด ความรู้สึกเชิงลบอารมณ์ของคนที่ป่วยเป็นโรคนี้เปลี่ยนแปลงไปทางลบ มองโลกในแง่ร้าย หรือคอยแต่จะโทษว่าเป็นความผิดของตัวเองอยู่ตลอด เมื่อสิ่งที่ทำไม่เป็นอย่างที่คิด ผู้ป่วยโรคนี้จะรู้สึกผิดอย่างรุนแรง รู้สึกว่าชีวิตล้มเหลว เศร้า เบื่อ ท้อแท้ หรือหงุดหงิดง่าย โดยไม่มีทีท่าว่าจะหายไป นำไปสู่ความรู้สึกไร้ค่า และไร้ตัวตนมากขึ้นเรื่อยๆ สัญญาณที่เก้า อยากตายสัญญาณนี้เป็นสัญญาณที่น่ากลัวและไม่มีใครอยากให้เกิด เพราะนั่นอาจทำให้คุณคิดสั้นได้ทุกเวลา และเมื่อรวมสัญญาณข้างต้นทั้งหมดเข้าด้วยกัน โลกนี้คนไม่น่าอยู่เอาเสียเลย จึงนำมาสู่ความรู้สึกอยากตายจบๆกันไป เพราะคนที่เป็นโรคซึมเศร้าหลายคนเชื่อว่าจะไม่มีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นกับชีวิตเราอีกแล้ว เรามาสรุปกันอีกครั้งนะครับว่าเก้าสัญญาณเตือนเป็นโรคซึมเศร้ามีอะไรบ้าง หนึ่ง พฤติกรรมการกินที่เปลี่ยนไป สอง มีปัญหาการนอน สาม รู้สึกไม่มีแรง สี่ คิดช้าลง ห้า เลิกสนใจในสิ่งที่เคยสนใจ หก เสื่อมสมรรถภาพทางเพศ เจ็ด ปวดหัวไมเกรน แปด มีความรู้สึกเชิงลบ และ เก้า อยากตายครับ ถ้าใครนะครับมีสัญญาณเหล่านี้เกินครึ่งนะครับ ต้องรีบไปหาหมอด่วนๆนะครับ และเพื่อนๆไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะโรคนี้รักษาได้ วิธีการรักษาโรคซึมเศร้าก็มีหลายวิธีครับ ทั้งการใช้ยารักษาเพื่อปรับสมดุลของเคมีในสมอง หรือรักษาแบบปรับความคิดและพฤติกรรม ซึ่งจะช่วยเพื่อนๆกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขอีกครั้งหนึ่งครับหวังว่าทุกคนจะชอบเรื่องราวที่ผมแบ่งปันในวันนี้นะครับ ถ้าชอบฝากช่วยกันกดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมและทีมงาน และแบ่งปันสิ่งดีๆไปให้ผู้อื่นได้ทราบ จะได้สุขภาพดีไปด้วยกันครับ เรื่องราวดีๆเกี่ยวกับสุขภาพแบบนี้ยังมีอีกมาก กดติดตามเพจลืมป่วย จะได้ไม่พลาดสาระดีๆครับ พบกันใหม่ในตอนถัดไปกับผมพีทพีรวัตร ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดี สวัสดีครับ